สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เช้านี้พาพี่น้องมาเบิ่งถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างนะคะ ที่ปลูกไว้ถิ่มๆ ขว้างๆ แต่ว่าได้กินจ้าพี่น้องจ๋า ตั้งแต่ปลูกก็บ่ทันได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจักเทื่อนะคะ ก็คือปล่อยให้ธรรมชาติดูแล ซึ่งก็ด้วยจากต่อเนื่องจากหน้าฝนนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ดินมีความชื้นนะคะ สังเกตเบิ่งว่าตั้งแต่หยอดเมล็ดไปก็บ่ได้ดูแลอีกเลยค่ะพี่น้องจ๋า สังเกตเบิ่งการปลูกนะคะ อันนี้ก็คือหยอดหยอดถิ่มถิ่มไว้นะคะ แต่ว่าก็ได้กินค่ะ ถั่วพุ่มฝักยาวเป็นพันธุ์สีขาวเด้อจ้ะ พันธุ์สีขาว แบบไร้ค้าง บ่แม่นถั่วปี แล้วก็บ่แม่นถั่วลายเสือ บ่แม่นถั่วเขียวนะคะ แต่ว่าเป็นถั่วพุ่มฝักยาวนะคะ พันธุ์สีขาวจ้ะ นี่สังเกตเบิ่งหน่วยเลยจ้ะ ลูกใหญ่ลูกยาวนะคะ พันธุ์สีขาว กินแซ่บพี่น้องจ๋า ติดหวานเนื้อกรอบนะคะ ที่สำคัญสุดๆ ก็คือปลูกง่ายจ้ะพี่น้องจ๋า ปลูกง่าย ใช้พื้นที่ประหยัด แล้วก็บ่ต้องยุ่งยากไปหาไม้หาค้างนะคะ ประหยัดพื้นที่สะดวกสบาย พี่น้องจ๋าสังเกตเบิ่งเลย ปลูกไว้ <laughs> ตามคลองนะคะนี่ ปลูกไว้ตามคลองประมาณ 10 กว่าหลุมได้จ้ะ นี่สำหรับสิปลูกไว้กินกะกินบ่เบิดนะคะ 10 กว่าหลุม รอบละ 10 กว่าหลุมก็กินบ่เบิดจ้ะ พี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่เพิ่นอยากได้เมล็ดพันธุ์นะคะ เพิ่นก็สอบถามกันเข้ามาหลายนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างบนนะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้จ้ะ ตอนนี้เมล็ดพันธุ์เฮาก็ยังเหลืออยู่นะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจ หรือว่าอยากได้ไปปลูก ไว้ถ้ากินก็ได้ ไว้ถ้าขายก็ดีจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ โอ้ย พี่น้องจ๋า ตาสะออนคือหยังนี่พุ้นนะ เบิ่งดอก สังเกตเบิ่งดอกเลย ที่ย่างซ้าแล้วก็มือสั่นแน่ เพราะว่าย่างในคลองน้ำเด้อจ้ะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเห็นบรรยากาศของสวนได้เต็มที่นะคะ พี่น้องจ๋าเบิ่ง ปลูกถิ่มไว้แบบนี้เลยเด้อค่ะ แต่ว่าก็ออกหน่วยให้เห็น ออกหน่วยให้ได้กินจ้ะ ตอนเช้าๆ ดอกจะบานแบบนี้นะคะ สังเกตว่าตอนนี้ก็จะมีศัตรูก็คือหนอนแมลงมารบกวนเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาค่ะ พี่น้องจ๋า เมล็ดพันธุ์อยู่นี่ยังพอมีเหลือนะคะ สำหรับผู้ใดที่จะอยากปลูกนะคะ ไว้ถ้ากิน ไว้ถ้าขาย นะคะ แนะนำเลยเพราะว่าสะดวกสบายนะคะ บ่ต้องไปยุ่งไปยากหาไม้หาค้าง ซึ่งตอนนี้อีหล่ากะกำลังลงปลูกนะคะ แถวนั้นแม่นเบิดเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้กะพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง เพียงส่ำนี้จ้า อย่าลืมกดติดตามไว้ ตอนต่อไปสิเป็นจังไดเด้อจ้า เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า